กลับไปเนี่ยถ้ากินกลับไปนะครับม้าของบอลวโรจน์จะมีประสิทธิภาพมากครับโดยที่ม้าตัวที่อยู่หน้าขุนตัวจอจาน5จะกระโดดกินคืนแล้วไปจับโคนที่งองู3นะครับแล้วก็โคนอีกตัวหนึ่งที่อยู่หน้าขุน เนี่ยกินแบบนี้เห็นไหมครับทำให้พี่โอต้องแก้ไขโคนตัวก่อนแล้วจังหวะต่อไปบอลวโรจน์จะมีโอกาสที่จะเดินโคนนะครับ นี่เดินม้านะฮะไปจับอีกเดี๋ยวมาดูวิธีการเข้าทำนะถ้าแต้มนี้นะจะให้ดีนะแทงเบี้ยไล่ม้าก่อนแทงเบี้ยตัวหน้าโคนนะครับ ตัวอะไรเนี่ยขอไข่5เนี่ยไล่ม้าไปก่อนแล้วค่อยกระโดดม้าตัวกอไก่6ไปที่คอควาย5เพื่อจับโคน2ตัวนะครับแต้มนี้น่าจะเสียโคนนะครับสำหรับพี่โอ๋พนัสนะแต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับมันยังมีลูกสวนลูกฉากได้อยู่นะครับถ้าแทงเบี้ยไล่ม้าเขาอาจจะเดินม้าไปที่งองู5นะจับกินโคนเหมือนกันบอลต้องคำนวณให้ดีนะครับว่ามันได้หรือเปล่าในจังหวะนี้หรือจะเดินโคนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวมาดูว่าบอลจะตัดสินใจยังไงนะคือจังหวะนี้มันมีแต้มน่าสนใจคือทิ่มเบี้ยไล่ม้าเห็นไหมฮะแต่ว่าม้าของแดงมีจังหวะที่จะกระโดดหลบแล้วไปเกาะโคนได้อีกเลยทำให้ต้องคิดหน่อยนะครับแต้มนี้บอลวโรจน์ใช้เวลาคิดนานมากนะครับมูฟเนี่ยน่าสนใจมากนะลองคิดเล่นๆนะครับถ้าแทงเบี้ยขึ้นไป ม้าโดดจับโคน ม้าจับโคนจับเบี้ยไม่ได้เล่นไม่ได้ ยังไม่ได้นะแทงตอนนี้ยังไม่ได้ แทงตอนนี้ยังไม่ได้นะบอลจะเดินตัวไหนเนี่ยถือว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเอาเป็นแบบอย่างนะเพราะว่าการเล่นหมากรุกนั้นมันไม่ได้วัดกันที่ความเร็วนะวัดมันแพ้ชนะกันที่ตาเดินเพียงทีสองทีเท่านั้นแหละครับ โฆษณาขึ้นแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยแม่กูเจอปะ
อะไร
เจอปะแบงค์มึงอะ
เจอแล้วเหรอเอามาดิ
กินนอน กูก็ จะมากูก็ลืมขนมเทียนมากินกูยังลืม เฮ้ยสรุปว่านี่แฟนเหรอเฮ้ยตอนแรกมัน
ต่อครับ บอลวโรจน์ก็ยังไม่เดินนะฮะไม่รู้เขาคิดอะไรฮะปัญหาตอนนี้คือไอ้ม้าแดงตัวคอควาย3ผูกโคนอยู่นะครับผมคิดว่าบอลวโรจน์เขาน่าจะอยากจะเล่นแต้มทิมเบี้ยแหละแต่เขาคงเห็นว่าม้าแดงมันมีจังหวะไปโดดจับกินโคนได้จะออกเสมอหรือเปล่าเขาใช้เวลาคิดนานมากครับเหลือ11นาทีนะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเหลือ28นาทีครับ เล่นอยู่กับพี่โอ๋พนัส ครับ เอาละครับท่าน บอลวโรจน์เลือกเล่นแต้มนี้แหละครับที่ผมได้พูดไปนะเดินเบี้ยแทงม้าก่อนจังหวะนี้พี่โอ๋พนัสจำเป็นที่จะต้องโดดไปที่ งองู5นะครับเพื่อที่จะจับกินโคนไม่ปล่อยให้บอลวโรจน์นั้นเดินม้าไปที่ม้าไอตัวกอไก่6ครับไม่ปล่อยให้เดินไปที่คอควาย5ไม่งั้นเดี๋ยวพี่โอ๋พนัสจะเสียโคนนะครับ นี่ต้องเดินอย่างนี้ครับ เพื่อไม่ปล่อยให้ บอลนั้นเดิน ม้าไปนะครับแต่ว่า บอลแก้ด้วยการเดินโคนขึ้นไปตรงๆครับทีนี้พี่โอต้องแก้แล้วครับมีโอกาสได้แก้ไขนะครับมาดูว่าจะแก้ยังไงนะฮะ พี่โอตัดสินใจเดินโคนไล่ม้าครับโอ้ เกิดการบวกกันเกิดขึ้นครับเดินเบี้ยลูกเขาบีกหงายลอยแต้มนี้สุดยอดครับเดี๋ยวมีถอยกลับมากินอีกนะฮะโอ้โหถึงกับชนะเลยนะเนี่ยมีม้าโดดกินโคนเห็นไหมครับม้าโดดกินโคนเนี่ยแล้วเบี้ยหงายลุกทีนี้ต้องคำนวณให้ดีครับพอลุกแล้วโคนตายหรือเปล่าผมว่าเสมอนะฮะลุกกินแล้วบอลจะปล่อยจังหวะนี้ปล่อยผ่านไปไม่ได้ด้วยนะครับเสมอน่าจะเสมอ เสียหายเลย เป็นม้
โอ้พนัสเข้ามาหาแล้วเหรอ
าสู้เบี้ยหงายโคนครับ ผมมองว่าโดดม้า ตัดเบี้ยออกสักตัวหนึ่งแล้ว
น่าจะเสมอ
น่าจะเสมอ <laughs> ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละครับ มาดูกันว่าพี่โอจะเสมอได้ไหมนะผมคิดว่าเสมอนะครับดูเหมือนว่าเบี้ยหงายตัวนั้นมันกลับมายากนะครับแล้วก็ม้านั้นยืนได้ดีนะฮะกันขุนของบอลวโรจน์ลงมานะครับ พี่โอพนัสเลือกที่จะเดินขุน ถ้าเดินมาตานี้นี่ผมมองว่ามันเสียทีเดินนะเดินติดไปกินเบี้ยเลยดีกว่านะครับอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยเปิดโอกาสให้เขาถอยเบี้ย2ทีเบี้ยก็ไม่ตายละแต่จะชนะหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับค่อยๆดูกันไปสีดำไม่ใช่อาจารย์หน่อยครับเป็นคุณโอพนัสนะครับ ผมอาจจะถอดแมสบ้างใส่แมสบ้างนะครับเพราะว่า ในบางเวลาก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับถอดแมสได้แต่ในบางจังหวะคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตาเดินนี้เป็นตาเดินของสีขาวนะครับ บอลตัดสินใจแทงเบี้ยกันม้าครับ อ้าวทำให้โอกาสที่จะกินเบี้ยของพี่โอพนัสนั้นมาอีกแล้วนะฮะกินไม่ได้ก็เสมอสูงมากนะมันมีแต้มหนึ่งนะครับคือแต้มทิมเบี้ยของสีแดงครับตัวงองูไม่ใช่ดิเดี๋ยวกขอคองอจอตัวชอชิงชอชิง4ทิมไปชอชิง5ลุกขุน1ทีให้ขุนกระเด็นไปแล้วก็โยกม้าไปกินเบี้ยริมตัว ยอหญิง5นะครับเบี้ยขาวอ่ะไอตัวริมสุดอ่ะตัวนั้นอ่ะจะโดนม้ากินแน่นอนเพราะว่ามัน เสี่ยงนะตัวนั้นมันรักษายากมากเลยครับม้ามันยาวกินเบี้ยได้ตัวหนึ่งแล้วโดดม้าตัดโคนก็เสมอแล้วพี่โอเดินเหมือนใบสั่งเลยฮะตัดสินใจ เดินเบี้ยลุกแล้วตีขุนจากไปเลยครับจะไปกินเบี้ยริมก็ได้ คือรูปทรงลักษณะนี้เนี่ยเบี้ยหงายเนี่ยมันมาไล่ม้าไม่ได้นะครับเบี้ยหงายมันมาไล่ม้าไม่ได้นะทำให้พี่โอ๋พนัสนั้นปลอดภัยนะเดี๋ยวเขาเดินขุนไปกินนะก็ได้ ถ้าเห็นโคนก็เอาม้าตัดโคนเลยนะขุนแดงเดินไปกินเบี้ยริมตัวยอ5นะอ๋อรอบสองจะเริ่ม บ่ายโมงครึ่ง นะครับตอนนี้มีช่องถ่ายทอดอยู่กี่ช่องจะเสมอไหมล่ะ พี่โอสีแดง ไอ้เบี้ยริมก็ตายเดี๋ยวพี่โอเนี่ยเดินขุนไปกินริมอย่างเดียวเลยก็ได้นะ หรือจะเดินม้าดีครับ โยกม้าดีกว่านะ โยกม้า2ทีแต่เดินขุน1 2 3 3 4ทีถึงจะได้กินเบี้ย โยกม้าน่าจะเร็วกว่า มัวแต่ไปกันนะมัวแต่ไปกัน เดินม้าดูเหมือนพี่โอจะเลือกที่จะใช้ม้าไปกินแล้วอ้าวโอ้ได้ตานี้ได้ครับตานี้ได้ตอนนี้หลายๆท่านก็เริ่มแข่งเสร็จแล้วนะครับก็เริ่มมารับของว่างแล้วฮะรอบต่อไปบ่าย 2 บ่ายโมงครึ่งนะฮะ เหนื่อยเหมือนกันนะครับโอ้แต้มนี้มีลุกคาดกินเบี้ยนะ แต่บอลก็จะกินคืนเหมือนกัน ประเด็นคือบอลนั้นเป็นมือใหญ่นะครับไม่ควรเสมอนะครับแล้วเป็นการชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับถ้าเกิดเสมอในมีผลอย่างยิ่งนะฮะการเสมอในมือใหญ่กลัวนะมือเล็กไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะในเรื่องของการเสมอนะ <laughs> เอาเลยฮะเอาละเอาละเอาละ ทีนี้พี่โอต้องเอาเพียงแค่ บอลวโรถอยเบี้ยกลับมาใช้งานครับคือตอนนี้เนี่ยทางพี่โอเนี่ยเล่นง่ายเพียงแค่โดดม้าตัดคนก็จะเสมอแล้วนะครับแล้วคะแนนเขาจะดีนะไทเบรกเขาจะดีถ้าเขาเสมอบอลวโรจน์ได้นะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะพี่โอเดินปะทะกับบอลได้ขนาดนี้นะบอลนั้นเหลือเวลาอยู่4 ทีนะครับเขาจะใช้เวลาที่มีอยู่บีบเอาชนะได้ไหมโอกาสที่จะชนะเนี่ยมันเหลือไม่ถึง 5% แล้วนะครับแต่ไม่แพ้แน่นอนครับทางด้านบอลนะทางด้านพี่โอเหลือม้าเม็ดนะครับ แนวทางเดียวเลยคือเดินม้าไปกินโคนให้ได้มันก็จะออกเป็นเสมอกันไป เดี๋ยวทางพี่โอพนัสเนี่ยมีแต้มแทงเบี้ยลอยนะครับแทงเบี้ยริมตัวสีแดง อ๋อ ผมมองจอมอนิเตอร์ผิดนะครับตอนนี้เกิดการแลกกันแล้วครับเสมอกันไปครับผม